ราคาดีไหม
ราคาดีครับ
ที่พี่ตั้งไว้เท่าไหร่
เนี่ยผมขายได้หมื่นสามปกตินั้นเขาให้ผมกรอบละสามพันก็หกพันเอง
โอ้
โอ้นี่ครึ่งเท่าตัว
ค้อนครึ่งค้อนค้อนเลย โอ้เอาเรื่องมีใบให้ด้วยนะ
มีใบด้วย
อ่าทองหกสิบ copper silver zinc โอ้โห โอเค
มาจากสุโขทัยแล้วนะ
เออ
ที่คอ ที่คอไม่เอา
ยังเดี๋ยวมาขายงวดหน้า
เอาไว้ก่อน
ยังทำใจไม่ได้ใช่ไหม โอเคโชคดีครับพี่ สวัสดีครับ อยากจะเอาทองเอาเงินเอานาคเนี่ยมาขายแต่หาร้านที่มันให้ราคาสูงไม่หักเปอร์เซ็นต์คือ
แบบร้านมีมาตรฐานบ้างเถอะ
เออคือตรงเนี้ยเอาง่ายๆอยู่วงเวียนใหญ่แล้วดูอ่ะมันมีเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบล้าน
เออ
แล้วทำไมคนน่ะมาแต่ร้านนี้
แห่มาร้านเนี้ยเฮ้ย
มานี่กล้องมานี่กล้องดูกล้องกล้องส่องไปนู้น เดินลงมาจากวงเวียนได้เลยนะ
สะพานลอยเลยนะ
เออแล้วทำไมไม่ค่อยมีคนล่ะเออแล้วทำไมนี่แพนไปอีกนี่ทำไมเขาต้องมาเข้าร้านเนี้ย
อ่ะ หมาจกอยู่ร้านเนี้ยร้านโชคดีเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะมันต้องมีเหตุผล
เออ
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ผมยศเหยี่ยวที่ดินครับ
ยายแม็กเอง
วันนี้เรามาอยู่วงเวียนใหญ่นะครับผม
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้ววงเวียนใหญ่
<laughs> มันใหญ่ไป
เออ
ก็คือเนี่ยเรื่องของเรื่องคือตามหน้าคลิปแหละเราจะเอาพวกเงิน
อ่ะ
พวกนาคแล้วก็พวกทองเนี่ยมาขาย
เออ
แต่ว่าแหล่งเนี้ยแหล่งวงเวียนใหญ่เนี่ยต้องขอยอมรับเลยว่าถ้าคุณผู้ชมขี่รอบไปเนี่ยจะมีแต่ห้างทองห้าง เต็มไป
หมดโอ้โหตกหลายเป็นหลายร้อยสิบ
ผมว่าถ้ารวมในซอยข้างในด้วยแล้วไม่ใช่เฉพาะวงเวียนใหญ่เนี่ย
สามสี่ร้อย
หลักร้อย แล้วก็ผมบอกว่าทำไมที่จะต้องมาร้านนี้อย่างที่ผมมา
อ่ะ
เขาเคมนักเคมหนา
เออ
ให้ราคาสูงอย่างนั้นเครื่องยิงเปอร์เซ็นต์แม่นอย่างนี้
เออ
เดี๋ยววันนี้พาไปคุยกับพี่เจ้าของร้านด้วยเลยว่า
อ่ะ
เขามีแนวคิดยังไง
เออ
ที่ทำไมคนแม่งเข้าร้านโอ้
เออ
คุณผู้ชมโคตรเยอะ
แล้วร้านอยู่ไม่ได้ไกลนะ
เอาเอาง่ายๆตอนที่คุณผู้ชมมานะตัดสินใจมาร้านนี้จากคลิปเราอ่ะคุณผู้ชมลองไปดูร้านอื่นก่อน
เออ
ทำไมร้านอื่นมันเหงา ทำไมร้านนี้มันเยอะ
เออ
ลองไปดู
นะแล้วเราเดินไปตรงนี้จากนี้ไปประมาณสักเขานัดกันก็ประมาณสักร้อยห้าสิบเมตร
เนี่ยเรามาทางฝั่งวงเวียนใหญ่ใช่ไหมเราเลี้ยวออกไปทางสะพานพุทธ
สะพานพุทธ
ฝั่งนั้นเยาวราช
อ่า
นะออกไปทางสะพานพุทธเยาวราชร้านอ่ะมันอยู่แค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะเราเลี้ยวออกมาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้วเนี่ยเอาง่ายๆมาเนี่ยเจอแม่งเป็นเฉพาะตรงนี้ก็เกือบสิบล้านแล้ว
อ่า สิบล้าน
เนี่ยเส้นเนี้ยเดินดูเลย
อ่า
อ่าถึงแล้วมีโชคแน่
ร้านโชคดี
เออผมนี่มีโชค
เออ
แล้วไม่รู้เป็นอะไรรถก็จอดอะไรกันเต็มไปหมดเนี่ย
เฮ้ย ถึงก็จะจอดแน่นขนาดนี้แต่ก็มีที่จอดให้
อ่ะมี
เออ
เออถนนเส้นหลักก็ดีนะครับผมแล้วก็ร้านหาง่าย
เออ ดิ
แล้วดูในร้านพนักงานใส่เสื้อแบบแบบยูนิฟอร์ม
เออ
คือมันดูมันดูเป็นมืออาชีพ
ใช่
เออเดี๋ยวตามร้าน
คอแล้วเฮ้ย
ทำไมอะ
<laughs> เริ่มหนักคอแล้วว่ะไปถามเขาดูดิ
เอามาขาย
มันได้ขนาดไหนวะ
คือเอามาขายที่เนี่ยคือ จบภายในห้านาที
เออ
นะห้านาทีเนี่ยคือรู้เรื่อง
อ่ะ
เอาไม่เอาประเมินให้ฟรี
เออ
เออแต่ว่าก็ไม่อยากรบกวนเขาเยอะ ไปดูเล็กๆคร่าวๆแล้วกันว่า
เออ
อันนี้
มันเป็นยังไงกันบ้างวะ
มาตอนแรกก็มาจับบัตรคิวใช่ปะ
อ๋อ
นะมาจับบัตรคิว
ตอนนี้คิวที่สามสิบหกเข้าไปแล้วนะ
โอ้โหสามสิบหกแล้วก็พอ
เออ
พอจับบัตรคิวเสร็จปุ๊บก็ประเมินเลยป่ะพี่
ประเมินครับผมจะนำเข้าไปประเมินข้างในก่อนครับผมว่าเป็นยังไงว่าเป็นทองได้ราคาเท่าไหร่ขั้นต่ำครับผม
ก็เดี๋ยวมีพี่ฮาร์ดอยู่อยู่ท้ายคลิปนะเดี๋ยวจะเจอพี่ฮาร์ดเลยใช่ไหมเขาประเมินให้เลย
อืม
ใช่ครับ
รู้เรื่องภายในสองสามนาทีรู้เรื่อง
ใช่ครับ
แล้วก็เครื่องเครื่องอะไรนะ
เครื่องยิงเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ๋อนึกว่าเครื่องตัดหญ้าไม่ใช่
อืม มันจะเกิดกันยาก
ไม่ใช่ครับผม
อ๋อ
อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้าน
เครื่อง เอ่อเครื่องยิงเปอร์เซ็นต์เลยก็โหเครื่องละล้านกว่าบาท
เออ
ใช่ครับ
นะเป็นล้านเลยแล้วก็อันนี้อิงตามราคาทองตามสมาคม
สมาคมราคาทองเขา
เออสมาคมค้าทองคำคือ
ขอบคุณมากนะครับ
global อ่ะ global อ่ะรู้จักว่า
เออ
global คืออะไร
ผมว่าเฮาไงที่รับซื้อวัสดุก่อสร้างอ่ะ
ไม่ใช่คือระดับโลกอ่า
อ๋อ
อ่าแล้วสองคือจับบัตรคิวแล้ว แล้วก็ไปประเมินข้างใน
ใช่ครับผม
เสร็จแล้วเราก็เขาก็ดีดราคามาเราเอาไม่เอาก็อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
ถ้าตกลงเอาก็
หลอมครับผม
นี่
โอ้โหทางด้านนี้เลย
อันนี้คือเตาไข่เจียวใช่ไหม
เจ้าหลอม
หลอมทองครับผม
อ่าก็คือหลอไม่เห็นกันหน้าร้าน
ใช่ครับ
นะคือทำอะไรก็คือคือลูกค้าหยิบมาเนี่ยเขาจะต้องอยู่กับของตลอดเวลาไม่ใช่ว่าเราเออ
ใช่ครับ
อืม
อ่ะเอาไปดูก็หนีไปหลังร้านไม่ใช่อย่างนั้น
จะเอาอะไรมาก็ไม่รู้ไง
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
เออ
ก็คือทุกขั้นตอนคือให้ดูกันจนจบไปเลย
ใช่ครับผม
เอาไม่เอาตัดสินใจเองได้เลย
อ่า
ใช่ครับผม
พี่เขาเต็มที่อยู่แล้วก็คือได้ข่าวว่าเขาไม่หักเปอร์เซ็นต์เลยใช่ปะ
ไม่หักเปอร์เซ็นต์เลยครับผมแม้แต่นิดเดียวครับผม
อ่า
มันก็เลยได้ราคาสูง
ใช่ครับผม
เฉพาะแถววงเวียนใหญ่นี้ก็มีตั้งกี่ร้านแล้วอะ
แถวนี้เป็นแหล่งเลยครับผม
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอาเออ
ถ้าตัวนี้ก็ประมาณหกถึงเจ็ดล้านแล้วครับผม
เฉพาะเฉพาะมีโชค
โชคโชคโชคดี
เฉพาะมีโชคก็
โชคดีครับผม
เออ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 โชคดีโอ้โหมีโชค
โชคดี <laughs> หกหกเจ็ดล้านของเขาอ่ะ
หกเจ็ดล้านแล้วรอบวันนี้ก็คือใครถ้าจะมาขายเงี้ยลองเดินดูร้านอื่นก่อนก็ได้
อ่า
<laughs> แต่
ลองดูราคาก่อน
เออแต่แต่แต่ถ้าสงสัยว่าทำไมคนเข้าเยอะก็ลองลองมาลองมาพิสูจน์ด้วยตัวเองเนาะ
ใช่ครับผม
เออก็ราคาสูงจริง
อ่าเดี๋ยวคุยกับพี่มาจากอะไรนะสุโขทัยเมื่อกี้นี้เป็นไงคุยกันไปยับยับเมื่อกี้แล้ว
อืม เออราคาดีไหม
ราคาดีครับ
ที่พี่ตั้งไว้เท่าไหร่
เนี่ยผมขายได้หมื่นสามปกตินั้น เขาให้ผมกรอบละสามพันก็หกพันเองสอง
โอ้
โอ้นี่ครึ่งเท่าตัว
ค้อนครึ่งค้อนค้อนเลย โห
ให้หมื่นสามเลยครับ
โอ้เอาเรื่องมีใบให้ด้วยนะ
มีใบด้วย
อ่าทองหกสิบ copper silver zinc โอ้โห โอเค
แล้วก็ฝากฝากร้านนี้ไว้ด้วยร้านโชคดี
ครับ ครับมาจากสุโขทัยเลย
เออ
กลับแล้ว
ที่คอ ที่คอไม่เอา
ยังเดี๋ยวมาขายงวด
เอาไว้ก่อน
ยังทำใจไม่ได้ใช่ไหม
หน้า ใจไม่ได้
โอเคโชคดีครับพี่
เอาละครับ
สวัสดีครับ
บ้านเขาให้เส้นละสองพัน มาที่นี่ได้ไปหมื่นกว่าสบายใจกลับตัวปิวแล้ว
ก็ ก็เส้นละสองพันเขามีสามเส้นจริงๆต้องได้หกพันมานี่ได้หมื่นสาม
เออ หมื่นสาม
เออ
ราคาอีกเท่าตัวหนึ่งครับผม
เออราคาอีกเท่าตัวหนึ่งเนาะ เออปะเดี๋ยวไปคุยกับพี่ทัศน์ข้างใน
อ่ะไปคุย
ขอบคุณมากนะครับ
ไปคุยกับพี่ห้างข้างในดีกว่าป่ะ
แกะออกเลยโอเค สักครู่นะครับ
ได้ โอ้ไม่ได้หยุดเลยนะพี่เนาะไม่ได้หยุดเลย
ไม่หยุดเลย ไม่หยุดเลยครับ มีแค่อันนี้ที่ต่ำกว่าอันนี้เอาออกไปเนาะแล้วลูกค้าใส่ถุงไหมครับ
สองเปอร์เซ็นต์สอง
สองรอบ
ถ้าสองบ้างเอาออกไป โอเคแล้วก็อันนี้เท่าไหร่นะ
โอ้เห็นร้านทองเพียบเลยพี่ทำไมมันมันตรงนี้มันขายแต่ทองหน้าเต็มไปหมดเลย
อืมตรงนี้เป็นแหล่งครับผมแถวนี้จะเป็นแหล่งรับซื้อเลย
อ๋อ วงเวียนใหญ่เนี่ยนะมี
ใช่ครับ
มีแถวสีลมก็เยอะเยอะไหมเยอะกว่านี้ไหม
เออแถวสีลมจะเป็นส่วนมากจะเป็นจิวเวลรี่มากกว่าก็คือจะคนละแบบกัน
อ๋อ อ๋ออันนี้ย่านทองย่านเงินย่านไอ้นี้เลย
ใช่ครับผม
อ๋อ เออแต่เห็นร้านพี่มันเด่นอยู่นะ
อืม
ร้านอื่นไม่มียูนิฟอร์มนะร้านอื่นไม่มียูนิฟอร์มแต่ร้านพี่แบบ
อ่า
<laughs> มียูนิฟอร์มแต่ร้านอื่น อาจจะแต่งร้านมีมีก็เห็นอยู่บางร้านก็สวยจริงแต่ว่ามันก็มีคนเดียวใช่ปะอืมแต่อันนี้คือทำแบบยูนิฟอร์มคือตั้งใจเลยใช่ไหมตั้งใจบริการเลยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับก็คือทางเราเรา เรารู้สึกว่าลูกค้าเดินทางมาไกลเพื่อเอาของมาขายเราเราก็อยากจะบริการลูกค้าให้เต็มที่
เออ เออ
อืม
ที่สุดที่แบบเราสามารถที่จะทำได้ครับผม
เดี๋ยวมันไม่ทั่วถึงใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับแต่บางครั้งเราก็อาจจะไม่ทั่วถึง
ยังยังไม่ยังไม่นั่นนะ
เออ
ยังไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
คนมันเยอะเออก็พอเข้าใจอยู่
เออ
เออแต่ทำไมมัน <laughs> ลูกค้ามันเยอะจังวะ <laughs> ลูกค้าที่ลูกค้ามันเยอะคือมันมาจาก TikTok พี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับผมมาจาก TikTok เลย
เอ่อทำเองเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผมผมทำเองหมดเลยครับตั้งแต่ตัดคลิปถ่ายคลิปแล้วก็เอ่อแพ็คอ่าเกี่ยวกับตรวจพัสดุอะไรผมทำเองหมดเลย
อืม
เดี๋ยวไอพี่เครื่องยิงอ่ะผมก็เห็นว่ามันมันมีทุกร้านไหมแบบเนี้ยยังไง
ไม่ไม่ใช่ทุกร้านที่จะมีครับ
ว่าไอ้มันเนี่ยมันผมเห็นว่าเขาติดป้ายอะไรนะเครื่องยิงอะไรนะเลเซอร์อะไรสักอย่าง
อ่
เลเซอร์
ปะ
า
ใช่ปะ
ยิงเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำสูงครับอ่า
เออ เขาก็ปิดติดกันทุกป้ายทุกป้ายแล้วแสดงว่าเขาก็มีกันทุกร้านเนี่ย
บางร้านเขาอาจจะไม่มีแต่เขาติดติดไว้เพื่อแบบให้ดูอัปเดตอัปเกรดอ่าอ่า
อ๋อให้ดูอัปเดต อ๋อ
อัปเกรดก็มีแต่ว่า ส่วนใหญ่จะไม่มีครับเพราะว่าราคาเครื่องค่อนข้างมีราคาครับผม
เท่าไหร่พี่อยากรู้
ล้านสามครับล้านสามครับล้าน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 สามครับ
เครื่องละล้านสาม
เฉพาะเครื่องอะนะ
ใช่ครับผม
มันพิเศษยังไงอะคือมันมันมันต่างจาก manual ที่เราทำเองยังไงอะ
ก็คือถ้าเป็น manual เนี่ยก็คือแบบทำมือเนี่ยแบบโบราณเลยเวลาเราเช็คเปอร์เซ็นต์มันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนของเปอร์เซ็นต์กันบ้าง
อ๋อมัน มันคลาดเคลื่อนเยอะ
อ่า คือคือเราเราดูแล้วเราจะดูว่าเอออันเนี้ย ดูด้วยสายตาอันนี้อาจจะเจ็ดสิบห้าหมายถึงสายตาเรามองเป็นเจ็ดสิบห้าแต่จริงๆแล้วมันอาจจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็มี
อ่า อ่า อ๋อความละเอียดเขาเรียกว่า
อ่าความความละเอียดเราจะไม่เท่ากับเครื่องแต่พอเข้าเครื่องปุ๊บทุกอย่างคือมันจะละเอียดแล้วมันจะ
ผมยกออก
อ๋อ
เป๊ะกว่า
มันก็เน้นตรงไปตรงมาสำหรับคนขายมากกว่า
ใช่ครับผม
ใช่ไหมมันก็จะเป็นผลดีต่อคนขายมากกว่าไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราจับจับใช่ไหมเอาเอาประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เอาไว้เอาไปแบบนี้อ๋ออันนี้มันจะแม่นยำมากกว่า
ใช่ใช่ครับผม อันจะแม่นยำมากกว่าเครื่องนี้จะเป็นเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ครับแล้วเราจะมีใบปริ้นใบปริ้นให้ด้วยเพราะว่า
เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเลย
ใบใบปริ้นเปอร์เซ็นต์ออกมาครับบางร้านเขาจะไม่มีใบเปอร์เซ็นต์ให้
อืม
จะจะไม่ได้บอกลูกค้าว่าในนี้มันมีอะไรเขาเขาแค่แบบ
อ๋อเครื่องนี้ มันมันจะมีแบบฟอร์มให้มาเลยใช่ไหมอ๋อว่ากี่เปอร์เซ็นต์มีค่าอะไรบ้างค่าอะไรบ้างค่าหลักๆคือเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่ครับผมมันจะมีแบบฟอร์มให้เลย ใช่ครับเราจะดูเปอร์เซ็นต์ตรงเปอร์เซ็นต์ทองครับ
อย่างเดียวเลยก็คือมีทองทองคำแหละแล้วก็ทองนาคแล้วก็เงิน
ทองทองกับนาคเนี่ย นาคนี่คือเป็นทองครับแต่ว่ามีส่วนผสมของทองแดงอยู่อ่า
ทองแดงแล้วก็เงินปะ
มีนิดหน่อยเงินมีนิดหน่อย
เงินนิดหน่อย
อ๋อทองนาคคือมันก็สามอันผสมสามอันใช่ไหม
อ่า
อ่าให้ออกเป็น
เอ่อถ้า
ให้ออกเป็นหน้า
หน้าหน้าจริงๆมันในนั้นก็ต้องมีเงินอยู่นิดหน่อยมันผสมอยู่แล้วครับผมอ่า
อ่าก็ประมาณว่าผสมสามอัน
ใช่ครับ
ส่วนเงินก็ล้วนอ่าอันนั้นพอเข้าใจได้อันนี้คือใช้เวลานานไหมแบบลูกค้าเขามาแบบมาเสิร์ฟอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนถ้าเขามีของเงี้ยคือ
สิบ อ่าครับผม
เขาเอามาเข้ามาในร้านปุ๊บคุยมันใช้เวลานานไหมกว่า
ผลเลยไม่เกินห้านาทีรู้ผล
อะไรผมถือกรอบพระมาเนี่ยเข้ามาหาพี่นี่คือเขาเข้ามาหาพี่เลยนะ
ครับผม
ต้องต้องเข้ามาหาพี่ใช่ไหมคนอื่นประเมินได้ไหม
เข้าเข้ามาหาอาจจะมีลูกเอ่อจะมีเอ่อพนักงานนำของเข้ามาให้ครับผม
พนักงาน
แล้วคนที่ประเมินทองขั้นตอนสุดท้ายคือต้องเป็นพี่ใช่ไหม
ต้องเป็นผมคนเดียวครับ
อ๋อต้องเป็นพี่คนเดียวเจ้าของร้านโอเคพอเข้าใจได้ห้าทีรู้ผล
ใช่ครับผม
เอาไม่เอาเรื่องของคนที่มาขาย
ใช่ครับผม
อืมแต่เราก็ตรงไปตรงมาโอ้ผมชอบมากเลยเครื่อง
นี่เราเราเราจะมีเนี่ยครับตรงหน้าจอจะจะบอกเปอร์เซ็นต์เลยครับในนั้นอ่ะจะจะมีอะไรบ้างพี่เห็นไหมครับ
อ่าถ่ายรูป
อ่ามันจะบอกเลยว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์มี silver มี copper มี zinc สังกะสีมีอะไรมันบอกหมดเลย
อ๋อมันมีทุกส่วนประกอบเลยเนี่ย
ใช่ครับผม
บางทีทองทองอาจจะไม่ ไม่แท้เท่าไหร่อย่างเงี้ยก็จะแยกออกมาได้เลยไง
อืม อืมถ้าเอาทองช็อกโกแลตไปใส่
เออ
<laughs> หยอกหยอก
<laughs>
นาคนี่คือ เราตีราคาเป็นแบบเครื่องประดับหรือว่าเราขายเพื่อหลอมจริงๆครับพี่
เราหลอมครับผมหลอมแล้วเราจะได้ราคาดีกว่า
อ๋อแต่เราแต่แต่พี่พี่พี่ฮาร์ดนี่ไม่ไม่สนใจว่ามันจะเป็นเครื่องประดับใส่
ใช่ครับผมผมไม่ได้สนใจตรงนี้เลย
เราขายเป็นหลอมฟึดแล้วก็ขายเป็นแร่ไปเลยเราขายเป็นแร่อ๋อเราเราเน้น
อ่าใช่ครับผมอ่าเราขายเป็นก้อนเลย
เราเน้นขายเป็นแร่โอเคบางคนเขาว่าอย่างเนี้ยเนี่ยอย่างอันเนี้ย
เสียดายนะ เนาะ
อย่างอันนี้สมมติผม ผมมีเข็มขัดแม่ผมมาเงี้ยแล้วเขาก็แบบเออแบบโอ้โหอันนี้มันตั้งแต่สมัยปู่สมัยย่านี่มา
อ่า เจ็ดสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ย
เจ็ดสิบปีที่แล้วมันน่าจะราคาประมาณสักห้าแสนอย่างนี้
อ่า
อ่า
<laughs> เหมือนเหมือนอารมณ์อิงเหมือนเครื่องรางอันนี้ไม่ได้รับ
อ่าครับผม
อ่ะเราเราอิงแค่อันเนี้ย
ตีเป็นเปอร์เซ็นต์
อันเนี้ยมันคือวัสดุอะไร
อ่า
อ่า
เออมันคือวัสดุอะไรแค่นั้น
อ่าอันเนี้ย
เจ๊อยู่ไหม
อันเนี้ยจะเป็นเป็นหน้าครับผมส่วนส่วนใหญ่แล้วน่าจะอยู่ส่วนใหญ่นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ตัวทองนะครับผม
อืมอืมอืม
แต่บางร้านอาจจะมีขึ้นหน่อยมันขึ้นอยู่กับการชั่งแต่ละร้านนะครับ
น่าจะเจ็ดสิบประมาณ
อันเนี้ย เราอ่ะจะจะเช็คเปอร์เซ็นต์ให้พี่ก่อน
อืม
อืม
อ่าเราเช็คเปอร์เซ็นต์เสร็จปุ๊บเราค่อยไปหลอม
อ๋อเครื่องนี้มันยิงเปอร์เซ็นต์ได้ตั้งแต่ทีแรกโดยไม่ต้องหลอมก่อนเลย
อ่า ใช่ครับคือเรายิงได้เลยแต่ดูว่ามันใช่ทองไหมหรือไม่ใช่อ่าถ้าใช่ปุ๊บก็นำไปหลอมเลย
อ๋อ อืมเขาโอเคก็หลอมเลย
อืม แล้วเรื่องราคาล่ะอยากจะรู้จังเลยนะเพราะเพราะอยากจะขายด้วยเนี่ย
มันมันแพงกว่าคนอื่นยังไงแบบคนอื่น
ราคาร้านผมเนี่ยจะให้เป็นราคาอัปเดตตามประกาศสมาคม
สมาคม
อืม
ทองคำเลย
ทองคำ อ๋อ
อ่าเป็นราคาทองคำแท่งราคารับซื้อเลย
อืม
อ๋ออิงอิงอิงของสมาคมเลยใช่ไหมครับเห็นติดป้ายอยู่
ใช่ครับผมเราเราจะมีทีวีอยู่
อ่าอ่าเห็น
ให้ให้ลูกค้าเห็นเลยว่า
เห็นป้ายอยู่มันเป็นอิงอิงอิงราคาสมาคมเอออิงอิงราคา
ยิงราคาทองเลยครับผมถ้าถ้าสมมุติว่าราคาขึ้นเราก็ขึ้นกับลูกค้าไม่ใช่ว่าราคาขึ้นแล้วผมไม่ได้ขึ้นให้ลูกค้าอย่างนี้ผมว่าไม่สามารถทำได้
อืม
บางร้านเขาทำนะบางร้านเขาไม่ทำอย่างนี้นะ
เพราะผม ก็ ก็มีครับผมบางร้าน
เจอมาเยอะเหมือนกันแหละ
บางบางร้านก็มีแบบว่าเออราคาขึ้นแต่เขาก็ไม่ได้ขึ้นให้ลูกค้าอย่างนี้ก็
<laughs> อืม
ก็เขาก็จะเก็บสักหน่อยนึงใช่ไหมมันก็เก็บได้หน่อยนึง
มี ใช่ครับผม แล้วบางบางร้านเขาก็จะไม่ไม่ได้แบบว่าให้ตามราคาทองนะครับเขาก็จะแบบว่าเอ่อสมมุตินะครับว่าราคาทองของพี่จริงๆมันอยู่สักอ่าอย่างเงี้ยสมมุติว่านาคเนี่ยมันได้กำละเก้าร้อย
อ่า อ่า
เขาอาจจะซื้อพี่กำละสี่ร้อยถึงห้าร้อย
อื ม
อ่าโอเคเข้าใจในมุมของคนธุรกิจมันต้องมีกำไร
อ่ามันมันก็ต้องมีกำไรอยู่แล้ว
แต่ว่ามันจะขูดเลือดขูดเนื้อกันไหม
อ่าอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง แล้วพี่ขูดไหม
ไม่ขูดครับผมให้ตามราคาแล้วก็ตามเปอร์เซ็นต์เลย
เอางี้ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวถามนะเพราะว่าเข้ามาปุ๊บต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมมาการเช็คเนี่ย
ไม่มีครับผมไม่มีถ้าลูกค้าตั้งใจที่จะนำมาขายหรือ
อื ม อ่า
โดยที่ไม่ได้แค่เอามาเช็คเฉยๆ
อ่า
อ่าถ้ามาเช็คเฉยๆเราคิดแค่แค่ชิ้นละห้าสิบบาท
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าลูกค้านำมาขายทุกอย่างเป็นฟรีหมดเลยทุกขั้นตอนคือฟรีหมดเลย
อ่า แล้วก็การการยิงเปอร์เซ็นต์การเป็นหลอมการอะไรนี่ไม่ต้องออกอะไรแล้ว
อ๋อ
ไม่ต้องออกแล้วครับผมทางผมจะเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดเลย
อืมโอเคเลยนี่ถือว่าโอเคเลยละบางร้านเนี่ยเช็คอันหนึ่งก็พันหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
เรื่อง เห็นอยู่
แต่อะไรไม่ไม่บอกร้านไหนก็เรื่องเขาที่เนาะเออ
โอ้โหออกมานี่เพียบหมดเลยผมเห็นนึกว่านึกว่าวงเวียนทองนะไม่ใช่วงเวียนใหญ่สองนี่นี่ถัดไปอีกหนึ่งล้านถัดไปตรงโค้งนี่อีกหนึ่งล้าน
เออ สามอ่ะ
สามแล้ว
อ่า
มีแค่สามไหมตรงเนี้ย
อ่าของผมมีทั้งหมดห้าสาขาครับ
อ่าสาขา
อ๋อ
ห้าสาขาหมายถึงว่าส่วนตัวของส่วนตัวของร้านผมเลยมี
เอาเอาเอาพูดกันตามตรงคือถ้าทุนหนามันก็ให้ราคาดีได้แต่ถ้าคนที่มีทุนน้อยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงมันก็จะทำราคาแบบนี้ไม่ได้
อืม
ใช่ครับผม
นั่นเป็นเหตุผลที่พี่ให้ราคาสูงใช่ไหม
ใช่ครับผมและที่สำคัญเลยผมอ่ะเข้าใจลูกค้าทุกท่านว่าที่เขามาขายเราเนี่ยคือเขาเดือดร้อนจริงๆ
อืม
ไม่ใช่ว่า ของสวยๆอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาจะมาขายเราทำไมจริงไหมครับ
ใช่ของแม่ของพ่อฉันสัก
อ่ะอันเนี้ย
ทีละ
ถ้าถ้าเขาไม่เดือดร้อนจริงๆเขาจะไม่มาขายเรา
มันก็จริงนะพี่ว่า
ใช่
เหมือนถ้าคนมาขายพวกเครื่องเงี้ยพวกทองเงี้ยมันเหมือนเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
มัน มันยิ่งยุคนี้ด้วยก็พูดตรงๆเออ
ใช่
ถ้าเราไปกดเขามันก็มันก็ได้แค่ตอนนั้นอะใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับผม
ในครั้งเดียว
อืมสุดยอด
พนักงาน เฉพาะสาสาอ่ารวมหมดมีสิบกว่าคนครับ
สิบกว่าคนเรานับนับดูเมื่อกี้หกหรือแปดคนนะเมื่อกี้นะ
โอ้เยอะน่าเห็นไหมดู
อ่า
ดูนู่นดูนู่น
รถจอดเต็มไปหมด
กำลังหลอมรถจอดนะกำลังหลอมดูดูลูกค้านู่น
เออ
อ๋อหลอมโชว์เลยไหมหน้าร้านบริสุทธิ์ใจ
ใช่ครับเราจะจะเห็นเราจะให้ลูกค้าเห็นทุกขั้นตอนจริงๆเลยว่า
อืม
เป็นยังไง
มันแฟร์
อ่า
เอาง่ายๆมันแฟร์
ให้ ให้ลูกค้าเห็นชัดเจนเลยครับ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเอาทองเราไปเอามาเอาไปเอาไปหลังร้านนะเดี๋ยวพอไปเช็คหลังหลังร้านเอาไปหลอมหลังร้านอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่เราเราจะไม่ทำอย่างนั้น
<laughs> ถ้าสมัยก่อนนะเจออย่างนั้นถ้าสมัยก่อนนี่ยอมรับอย่างนั้นแต่อย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่ครับลูกค้าสามารถเดินไปดูหลอมได้เลยแล้วก็พอเสร็จแล้วเข้ามาจะ
อืม
เข้ามาดูเปอร์เซ็นต์
เราจะมีเข้ามาดูเปอร์เซ็นต์ได้เลย
อ่า
แต่พูดตามตรงคือยุคนี้มันยุคอินเทอร์เน็ตคือพูดตรงๆลูกค้าไม่ได้โง่นะ
อืม
ลูกค้าไม่ได้โง่มันมีอยู่เป็นร้อยเป็นพันล้านปะอยู่ในเนี่ย search ไปในเน็ตก็เจอแต่ร้านไหนที่ดีอ่ะเขาจะเลือกจากอะไรก็คือนี่แหละร้านเนี่ย หนึ่งและที่เรามาดูให้ดูเนี่ยคือร้านมีโชคคือ
นะโชคดี
พัด เออเอาพูดผิดอีกแล้ว
คือเข้ามาจะต้องมีโชคกลับไปไงได้เงินกลับไปไง
อ่า อ่ะอันนี้ไม่
เต็มจำนวนด้วย
มันเอาเราตรงๆก็แถแหละเอาตรงๆก็แถ และนี่ก็คือชัดเจนทางด้านการหลอมก็คือทำอะไร process อะไรอ่ะคือลูกค้าเขา
เห็นหมด
เขาอยู่กับสินค้าของเขาตลอด
ใช่ครับ
ไม่ไม่ต้องกลัวเลยว่าเอ้ยจะเอา จะเอาสินค้าเขาไปหลบ
เออ
เออมีบางร้าน
หรือแบบว่าจะเอาสินค้าแอบไปชิ้นหนึ่งผมไม่ไม่มีทางทำแน่นอนที่ร้านผม
อ่า
การันตีเลย
ใช่ครับผม
คือชื่อเสียงมากว่า ยี่สิบ ปี ถ้าพี่จะยินดีทิ้งด้วยเงินแค่ล็อตเดียวก็ตามสบายผมผมคิดว่าไม่ใช่
ไม่ <laughs> เออ
คนที่คนที่ปั้นร้านมา ยี่สิบ ปีนะ <laughs> ถ้าถ้าจะมาเอาแค่ ลักไก่แค่งานสองงานก็มันทิ้ง
มันตัดมันตัดอนาคตไปแล้วตัดอาชีพเขา
มันทิ้งศักดิ์ศรีตัวเอง
อืม
โกหกกันไม่ได้
ใช่ครับผม
เพราะกล้องก็ติด
ใช่ครับ
กล้องหนึ่งกล้องสองกล้องหน้าร้านกล้องกี่ตัวเนี่ยพี่ โอ้โห
ที่ร้านมีร้านนี้มีประมาณแปดตัวครับ
แปดตัว
ร้านแค่นี้เนี่ย
ครับผม
ร้านมันเป็นห้องแถวแล้วแบบติดรอบเลยเหรอ
ใช่ครับผม
กล้องเพียบเลยวะคือโกเอาง่ายไม่สบายใจหรือพลาดช็อตไหนลูกค้าพลาดช็อตไหนเปิดกล้องดูได้ไหม
ได้หมดเลยครับ
เออเห็นเห็นว่าเออเราล้วงกระเป๋าไปเฮ้ยอะไรวะ
อืม
มีอะไรวะ
เออ
อ่ะจบอย่างนี้ละกันเนาะอันนี้ถ้าเราจะมาร้านพี่ก็ ให้ add ไลน์เหรอหรือว่ายังไง
ใช่ครับ add add ไลน์ได้เลยถ้าลูกค้าอยากขอ location ครับผม
ก็ add มาที่ไหนอะพี่ ไอดีไลน์
เอ่อ S I L U C K Y สี่หกสี่หกครับผม
โอ้ก็ทักมามันจะเป็น มันจะเป็นชื่อไลน์อะไรถ้า add เข้าไปอ่ะมันจะเป็นชื่อ
เป็นชื่อไลน์ทางการครับผมของร้านโชคดีครับ
ชื่อ ชื่อโชคดี
โชคดีรับซื้อทองเงินนาคให้ราคาสูงครับ
อ๋อโอเคอ่าประมาณนั้น อืมอยู่ตรงวงเวียนใหญ่ทางไปสะพานพุทธอ่ะออกมาร้อยห้าสิบเมตรถึงร้านเลยอ่ะมันก็จะมาเจอพี่ฮาร์ด
ร้อยห้าสิบเมตรอ่า
ใช่ครับผม
ลองมาดูได้ว่ามืออาชีพจริงไม่มืออาชีพจริงก็
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องบอกปีก็ได้มันเข้ามาดูเข้ามาคุยเดี๋ยวรู้
อืม
ผมเห็นปั๊บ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 มาถ้าเป็นนักมายากลก็เรียบร้อยขโมยหายหมด บอกเลยมือไวมาก โอเคขอบคุณมากพี่
ครับผมขอบคุณมากครับ สองแปดเก้า Lady Channel สองแปดเก้า Lady Channel โอ้โหทำบรรยากาศประกาศ <laughs> โคตรก รับทำสื่อโฆษณาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้าหรือตัวแทนจำหน่าย ทางสองแปดเก้า Lady Channel รับทำโฆษณาให้ท่านรับรองไม่ผิดหวัง หรือท่านจะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเจ้าของอสังหา นี่เลยแต่ต้องดูโพยด้วย <laughs> ของว่าโพยเพิ่งคลอดเมื่อกี้เนี่ยบทโอ้โหเหลือเกินเลยหรือผู้รับเหมาก่อสร้างสนใจติดต่อโฆษณาเรายินดีรับทำรับงานทั่วประเทศ ในราคามิตรภาพ บริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะแดดไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาว เราก็ไปได้ทุกที่รับรองไม่เผ็ดหวัง
เฮ้ย ไม่ผิดหวัง
ไม่ไม่ผิดหวังเหรออ้าวแหมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ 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 สี่แอะเอโคตรไหมโธ่สุดยอดไหม
ไม่ธรรมดา